อันนึงได้บ่
จ้า
ขอพวงมาลัยได้บ่หมดเลยน่ะ
จ้า
เอาอย่างนี้อีนั่งนั้นค่าค่าเด็กขั้นอยากได้โชคได้ราบได้โชคได้มันต้องเสียค่าพวงมาลัยเข้าใจไหม
จ้า
พวงมาลัยสักสิบเก้าบาทเร็วเร็ว
จ้าปู่
พวงมาลัยสิบเก้าเดี๋ยวพอให้ขึ้นไหนคนนั้นโอเคเนาะ
จ้า
เอออ่ะมือโชคมือราบมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินจงไหลน่องท่องจงไหลมายืมพ่อเช่าลูกพ่อเช่าเว่าไปเยี่ยม ฮะ
แล้วแต่ปู่ครับ
เออที่ฉันก็บอกว่าไปถามลูกอืมถ้าเราจะพออืม
ครับ
คือได้ครบตัวนะยืม
ครับปู่
อืมร้อยตัวนะถือพ่อครบว่ากันอืม กับว่าป่านนั้นก็ยืม
ครับ
อืมเดี๋ยวมือคือสรุปให้เด้ออืมกินน้ำมะพร้าวก่อน
ครับปู่
ไม่ไม่อันนี้ของไฟสิบเก้า เด็ด โอเค อันนี้ของพ่อกบ เก้า
เออว่าหันเนาะ
ครับ
ปู่คือพระเขาได้คือเก้าเก้าเปิดเพื่อให้เก้าเก้าเปิดก็คือเก้า ปู่ตาให้ตัวไหนพ่อให้คือเก้าคือกัน
สาธุ
อันนี้คือบทสรุปเนาะ
ครับปู่
อย่าไปชอกันฆ่ากันเบิ้งอ่ะนี่เห็นว่าเยี่ยมเขาทายให้เบิ้งด้วยน่ะ
ครับปู่
เออแม่ครูว่าตัวไหนนะอืมเรื่องชอบตัวไหนนะลูกขบวนเรื่องเรื่องขบวนข้อที่สามเรื่อง
ครับ
เออต้องดูให้จบถ้าไม่จบไม่ครบขบวนไม่ได้นะลูกเนาะ
ครับปู่
อ่ะมือนี่พ่อให้ คนละสิบเก้าสิบเก้าเนาะ
ครับปู่
เป็นเลิกห้ามยามดีคือหอปู่คือพวกเขาเลิกคือเก้าเก้าเปิดอืมพร้อมกับอืมเพิ่นว่าเลิกคำเลิกคู่เลิกหมานเลิกหนึ่งเก้าเนาะ
ครับปู่
ขอหนึ่งเก้าจะพอคือสิบเก้าหนึ่งเก้าเริ่ม
หนึ่งเก้าวันบ่ปู่
หนึ่งเก้าเริ่ม
สาธุสาธุปู่
อ่ามือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงรวยๆทุกๆคนเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุ
สาธุสาธุปู่